สวัสดีครับ ทาทา channel ผมพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม วันนี้พาพี่น้องมากิน เอาพี่น้อง คอหมูย่าง คอหมูย่าง เบิ่งงามเลย หมูตั้งแต่แบ่งพูดแล้วพี่น้อง ได้หลายคัก กินบ่เบิด พูดละ 500 เลย โอ้ อย่างงามเลย อันนี้ช่วงคอมันไปหาหัว ผมได้ส่วนหัวหนัง <laughs> ซุ่มไปหาก็ต้องได้หัวหนังนะพี่น้องเนาะ <laughs> มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา มา หัวหนังบัก อันนี้บัก คอหมูย่าง คอหมูย่างพี่น้อง ย่างใส่ไอ้นั่นล่ะ เตาลมร้อน เตาอบลมร้อนลมเริ่มเพิ่นล่ะ ตะกรอบอีกแล้ว มันเปียบ <laughs> พี่น้อง บ่ต้องห่วงเรื่องมัน มา อันนี้ก็แซ่บเลยพี่น้อง มา เลียมือเลย มา มากินข้าวนำกันพี่น้องมา เที่ยงกว่าๆ บ่ายแล้วมั้ง บ่ายแล้วอะ จวดๆ เลยมัน ใส่กับตำบักถั่ว ตำเอง ทำเองทุกอย่าง ฮ้อนๆ เลย กรอบอีหลี แซ่บเลยครับพี่น้องนะ แซ่บ สะตอพันปี ในตู้เย็น ฉ่ำเลย ยาไขมันเตรียมเลย เป็นส่วนคางมัน แซ่บทุกส่วน อื้อหือ พี่น้อง มีแนวสิถาม <coughs> ผมเลี้ยงหมาน้อย หมาฮัสกี้ที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ พันธุ์ผสมไซบีเรียนนี่ มันได้ประมาณเกือบ 5 เดือนแล้วมั้ง <coughs> โทษครับ ผมไปหยอกมันน่ะ มันอ้าปาก สังเกตเห็นฟันมันดำๆ ฟันข้างในมันนั่นที่คือฟันโคกคนนี่พี่น้อง มันดำๆ นะแหมพี่น้อง ผมไปจับเบิ่งมันคุ้ย โกเล็ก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 เล็ก อันนั้นคุ้ยภาษาอีสานนี่คือว่าโยกนะครับ มันโยก <laughs> มันโยกโกเล็กโกเล็ก มันเป็นเพราะอีหยังพี่น้อง คือมันฟันผุบ่หรือจั่งใด ผู้ใดมีความรู้เรื่องนี้บอกผมด้วยครับ คอมเมนต์บอกเนาะ หรือว่ามันหลุดแล้วมันจะป่งใหม่บ่ คือคน คือเด็กน้อยบ่ แต่ก็กินข้าวได้ปกตินะ แต่หั้นเป็นเพราะอิหยัง ก็ถาม พิมพ์ไปถามเจ้าของเพิ่นที่ผมไปซื้อมา เพิ่นก็ว่าบ่เคยเป็น แม่มันก็บ่เคยเป็น พี่น้องผู้ใดเคยเลี้ยง เม้นมาบอกเด้อพี่น้องเด้อ เงา คือแข้วคนนี่แม่ ไปจับก็เล็กก็เล็กเล็กอยู่ <laughs> มันบ่ปวดบ่ มันปวดตัวมันก็กินข้าวได้อยู่ หมักแต่แซ่บเลย หมักแบบมั่วๆ <laughs> มันมีสูตร โอ้ กรอบดี มันเน้นๆ <coughs> ออกแหน่จักหน่อย <laughs> ครับ ครับ เอาเบิดตั๊วเนาะ บ่ได้กินโดน <coughs> จ่งไว้โดน กรอบทะลุจอ เข้ากันดีพี่น้อง คอหมูย่างตำถั่ว เริ่มเลี่ยนแล้ว มันหลาย เอาไปลง กินมันโลด หนอนก็ได้ โอ้ แซ่บ ถั่วกรอบกรอบ เอาละ อิ่มแล้ว นี่ครับนี่พี่น้อง อย่าว่ากันท้อเด้อ มันเน้นๆ <laughs> โอ้ เอาพี่น้อง คักอยู่ ครับ นะ โอ้ มื้อนี้ก็ได้ตำบักถั่วคอหมูย่างมาสู่พี่น้องกินแซ่บๆ ครับพี่น้อง อ่ะ อิ่มแล้ว ได้เวลาไปแล้ว อำลาพาจากแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับผม